อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับมุอัลลิมะห์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มุอัลลิมะห์จะมาสอนเราเรียนรู้ในใบงานที่หนึ่งกันนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องบ้านน่าอยู่นั่นเองนะคะ เด็กๆคะก่อนหน้านี้มุอัลลิมะห์เนี่ยได้ลงคลิปนะคะ เป็นคลิปหน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านน่าอยู่ไปแล้วเด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าชนิดของบ้านเนี่ยมีบ้านอะไรบ้าง เช่นบ้านไม้ บ้านกระท่อม บ้านคอนกรีต บ้านคอนโดมิเนียม หรือบ้านเรือนแพนะคะ ทีนี้ใบงานหน้านี้เขาให้เราเนี่ยฝึกอ่านและเขียนพร้อมระบายสีภาพให้สวยงาม อ่าเรามาอ่านคำว่าบ้านกันนะคะหนูดูนะคะคำที่อยู่ในวงกลมตรงนี้ อ่าว่าตามมุอัลลิมะค่ะ H O U S E house บ้าน house บ้าน house แปลว่าบ้านนะคะ ทีนี้หลังจากนี้ให้หนูเขียนคำว่าบ้านในช่องว่างตรงนี้นะคะลูก เขียนตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เขียนคัดลายมือ หัวโตๆ เขียนให้สวยๆนะคะ เมื่อเราเขียนคำว่าบ้านเสร็จแล้วให้เราระบายสีภาพบ้านให้สวยงามด้วยนะคะ เอาละค่ะ บ้านที่หนูเห็นอยู่ตอนนี้ องค์ประกอบของบ้านมีอะไรบ้างคะลูก อ่ามาดูอันดับแรกมีอะไรคะ มีหลังคาบ้านใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มีอะไรอีกนะ อ่าตรงนี้ที่ขึ้นตรงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเสาบ้าน อ่าหนูว่าตามด้วยนะคะ เสาบ้าน ต่อไป มีอะไรอีกคะ มีประตู ประตูบ้าน มีอ่าอันเล็กตรงนี้มีประตูหน้าต่าง ใช่ไหมคะ ต่อไปมีอะไรอีกที่หนูเห็นอยู่ตอนนี้คะ มีรั้วหน้าบ้านใช่ไหมคะลูก ใช่ค่ะ มีรั้วหน้าบ้านนั่นเอง ตรงนี้เขาเรียกว่ารั้ว จากนั้นเมื่อเรานะคะ เมื่อเราระบายสีภาพบ้านเสร็จแล้ว ให้เราถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาอย่างไลน์มุอัลลิมะห์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มุอัลลิมะห์ไว้แค่นี้ค่ะ พบกับมุอัลลิมะห์ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ